ความบาปที่น่ากลัวที่สุดนะครับคือความบาปที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเรามีมันอยู่ในชีวิตของเรา
CGN Thai.
สวัสดีครับผมโยกราชกิจ กรกัมปนาทนะครับปัจจุบันเป็นศิษยาบาลการที่จักรของพระเจ้าจังหวัดภูเก็ตนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Living Life รายการที่เราจะมีโอกาสได้ให้โปรดพระเจ้าและก็เฝ้าเดี่ยวไปด้วยกันวันนี้เราจะมีโอกาสได้ดูกันในพระธรรม2 ซามูเอลนะครับบทที่ 24 นะครับตั้งแต่ ข้อที่1นะครับเป็นต้นไปจนถึงข้อที่ 14 เราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญพระคำนี้ด้วยกันครับ
2 ซามูเอล บทที่ 24 ข้อ 1 ถึง 14
พระพิโรธของพระยาเวห์เกิดขึ้นต่ออิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง จึงทรงเร้าใจดาวิดต่อสู้พวกเขา ตรัสว่าจงไปนับคนอิสราเอลและคนยูดาห์พระราชาจึงทรงรับสั่งกับโยอาบแม่ทัพซึ่งอยู่กับพระองค์ว่าจงไปให้ทั่วอิสราเอลทุกเผ่าตั้งแต่เมืองดานถึงเบเออร์เชบา และจงนับจำนวนประชาชนเพื่อเราจะได้ทราบจำนวนรวมของประชาชน แต่โยอาบกราบทูลพระราชาว่า ขอพระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาททรงเพิ่มประชาชนที่มีอยู่อีก100 เท่า ขอพระเนตรของพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทได้ทรงเห็น เหตุใดพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทจึงพอพระทัยทรงทำเรื่องนี้ แต่พระดำรัสของพระราชาบังคับโยอาบ และบรรดาผู้บังคับบัญชากองทัพ โยอาบกับบรรดาผู้บังคับบัญชาของกองทัพจึงออกไปจากพระพักตร์พระราชาเพื่อจะนับประชาชนอิสราเอล พวกเขาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปและตั้งค่ายในเมืองอาโรเออร์ด้านขวาของเมืองที่อยู่กลางหุบเขากาดถึงยาเซอร์ แล้วพวกเขาก็มายังกิเลอาดและมาถึงคาเดชในดินแดนของคนฮิตไทต์ และพวกเขามาถึงเมืองดานยาอันอ้อมไปถึงไซดอน และมาถึงป้อมของไทระ และเมืองทั้งหมดของคนฮีไวต์ และของคนคานาอัน และพวกเขาออกไปยังเนเกบแห่งยูดาห์ที่เมืองเบเออร์เชบา เมื่อพวกเขาไปทั่วแผ่นดินนั้นแล้วพวกเขาจึงมายังกรุงเยรูซาเล็มเมื่อสิ้น9 เดือนกับ20 วัน และโยอาบก็ถวายจำนวนประชาชนที่นับได้แก่พระราชาในอิสราเอล มีทหารหาญ800,000 คนผู้พร้อมทำศึก และคนยูดาห์มี500,000 คน เมื่อนับจำนวนประชาชนเสร็จแล้วพระทัยของดาวิดก็ทรงสำนึกผิด และดาวิดกราบทูลต่อพระยาเวห์ว่า ข้าพระองค์ได้ทำบาปใหญ่หลวงในเรื่องซึ่งข้าพระองค์ได้ทำนี้ข้าแต่พระยาเวห์ แต่ขอพระองค์ทรงอภัยความบาปชั่วของผู้รับใช้ของพระองค์เพราะข้าพระองค์ทำอย่างโง่เขลายิ่งนัก และเมื่อดาวิดทรงลุกขึ้นในตอนเช้าพระวจนะของพระยาเวห์ก็มายังกาดผู้เผยพระวจนะผู้ทำนายของดาวิดว่า จงไปบอกดาวิดว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเรากำหนด3 อย่างให้เจ้าจงเลือกอย่างหนึ่งจาก3 อย่างนี้เพื่อเราจะได้ทำต่อเจ้ากาดจึงเข้าเฝ้าดาวิดและทูลพระองค์ว่า จะให้เกิดกันดารอาหารในแผ่นดินของฝ่าพระบาท7 ปี หรือฝ่าพระบาทจะยอมหนีต่อหน้าศัตรูของฝ่าพระบาทเป็นเวลา3 เดือนเพราะเขาไล่ตามฝ่าพระบาทหรือจะให้โรคระบาดเกิดขึ้นในแผ่นดินของฝ่าพระบาท3 วัน บัดนี้ขอฝ่าพระบาททรงตรึกตรอง และตัดสินว่าจะให้ข้าพระบาทกลับไปกราบทูลสิ่งใดต่อพระองค์ผู้ทรงใช้ข้าพระบาทมา ดาวิดจึงตรัสกับกาดว่าเราเป็นทุกข์มากขอให้พวกเราตกเข้าไปอยู่ในพระหัตถ์ของพระยาเวห์เพราะพระกรุณาของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก แต่ขออย่าให้เราตกเข้าไปในมือของมนุษย์เลย
จากที่เราได้ใคร่ครวญใน2 ซามูเอลที่23มาแล้วนะครับในช่วงวันสุดท้ายของกษัตริย์ดาวิดที่กษัตริย์ดาวิดได้ทบทวนพระพรของพระเจ้าพระคุณของพระเจ้าการทรงเรียกในชีวิตของท่านรวมถึงการที่พระเจ้าจัดสรรทีมงานกองทัพทหารเอกนะครับรวมถึงพระพรผ่านชีวิตของทหารคนสนิทรวมถึงกลุ่มทหารที่สนับสนุนท่านจนสามารถทำให้ราชบัลลังก์ของท่านเข้มแข็งได้จนมาถึงวาระสุดท้ายของท่านนะครับอันนี้พอมาถึงบทที่24เนี่ยนะครับมีจุดที่น่าสนใจเกิดขึ้นก็คือว่าดาวิดเนี่ยนะครับได้ทำผิดพลาดกับพระเจ้าในเหตุการณ์นี้นะก็คือ หลังจากดาวิดได้ใคร่ครวญถึงชีวิตตัวเองขอบคุณพระเจ้าครับแล้วก็มาจนถึงพระพรต่างๆที่พระเจ้าให้ทีมงานกองทหารที่เก่งกาจของท่าน นะวนไปวนมากลับมาพอมาถึงเริ่มนึกถึงสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ พระเจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าให้เกิดเหมือนเป็นการทดสอบเกิดขึ้นกับกษัตริย์ดาวิดนะครับนะซึ่งเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ใน1พงศาวดารที่21เนี่ยใช้คำว่าพระเจ้าทรงอนุญาตให้มารซาตานเนี่ยดลใจนะครับดาวิดถ้าเปรียบเทียบก็จะคล้ายๆอย่างกรณีของโยบที่พระเจ้าอนุญาตให้มารซาตานมาทดสอบชีวิตของโยบนะครับเหมือนกับที่มาทดสอบดาวิด ทดสอบดาวิดทำไมนะครับเพราะว่าความผิดพลาดของดาวิดในตอนนี้คือการที่ดาวิดสั่งให้นับประชากรนะครับนับกองกำลังของเขาว่าเขามีทหารกี่คนมีคนที่พอจะสู้รบได้ทั้งหมดเท่าไหร่ตรงนี้นั่นนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้เขียนไว้แล้วก็ไม่ได้เจาะจงชัดเจนว่าผิดเพราะอะไร และทำไมพระเจ้าถึงพิโรธดาวิดนะครับมันไม่ได้มีอะไรชัดเจนแต่สิ่งที่เราทำความเข้าใจได้เมื่อเราทบทวนในชีวิตของกษัตริย์ดาวิดจนถึงวันนี้นะครับจนถึงณเหตุการณ์ปัจจุบันตอนที่2 ซามูเอล 24เนี่ยคือว่า ดาวิดเป็นคนที่ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับดาวิดเป็นเด็กเลี้ยงแกะธรรมดา และทุกๆก้าวย่างของดาวิดที่ดำเนินชีวิตตามพระเจ้าจนถึงวันที่พระเจ้าอวยพรให้เขาเป็นกษัตริย์ถูกเลือกแล้วก็รบชนะประสบความสำเร็จมากมายเนี่ยดาวิดมีเอกลักษณ์ของเขาหนึ่งอย่างนึงคือเขาเป็นคนที่ถ่อมใจกับพระเจ้าเดิมเนินด้วยความเชื่อและไม่กังวลถึงวันข้างหน้าเราอาจจะมองว่าทำไมพระเจ้าถึงโกรธดาวิดเพราะดาวิดแค่นับประชากรนับคนเหมือนการบริหารหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วด้วยบุคลิกการใช้ชีวิตของดาวิดกับพระเจ้าค่อนข้างจะชัดเจนมาตลอดว่าดาวิดเป็นคนที่ไว้ใจพระเจ้ามาก ดาวิดสู้กับโกลิแอทโดยที่ไม่ได้สนใจว่าตัวเองต้องใส่ชุดเกราะไหมจะไปสู้โกลิแอทได้หรือเปล่าดาวิดรู้แต่ว่าดาวิดมีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ดาวิดดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเผชิญวิกฤตกี่รอบกี่รอบดาวิดก็ใช้การดำเนินชีวิตด้วยความวางใจพระเจ้าเป็นพระสหายของพระเจ้าเชื่อใจพระเจ้าแบบ 100% นะครับนั้นพอมาถึงเหตุการณ์นี้เนี่ยที่ดาวิด เริ่มรู้สึกว่าอยากจะนับประชากรอยากจะนับทหารของท่าน เพื่อไว้เตรียมการสู้รบเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่ขัดต่อการใช้ชีวิตของดาวิดกับพระเจ้าที่เป็นมาตลอดนะดูตรงที่โยอาบนะครับโยอาบเตือนดาวิดบอกว่าท่านจะนับทำไมเพราะทุกครั้งที่ดาวิดต้องการไม่ว่ากำลังพลสักเท่าไหร่พระเจ้าก็จะเพิ่มเติมให้ในพริบตาเดียวเลยจะเพิ่มให้ทันทีนะครับนั่นเป็นวิถีของดาวิดกับพระเจ้าตลอดมา แต่อยู่ดีๆทำไมครั้งนี้เนี่ยท่านจะมานับทำไมมันเหมือนกับไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะอยู่ด้วยเหรอไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะพาท่านไปต่อหรือว่าไม่มั่นใจในพระเจ้าเหรอนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่ดาวิดไม่ผ่านข้อสอบ และนั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่าความบาปที่อันตรายคือความบาปที่เราไม่รู้ตัวว่ามันซ่อนอยู่ในเรา หลายๆครั้งเราไม่รู้ตัวเขาบอกว่าเหมือนกบใช่ไหมครับที่อยู่ในหม้อต้มนะถ้ามันเป็นน้ำเดือดโยนลงไปมันก็จะกระโดดออกทันทีแต่ถ้าใส่ลงไปในหม้อน้ำเย็นๆแล้วก็ค่อยต้มมันร้อนมันอุ่น นะครับค่อยๆอุ่นอุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่รู้ตัวสุดท้ายมันจะตายในหม้อนั้นเหมือนกันครับความบาปที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเราแล้วเราไม่รู้ตัวจริงๆเรามีทุกคนนะครับเรามีความบาป ในทุกอย่างในตัวเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าใครจะมีตรงไหนมากหรือน้อย และไอ้ส่วนที่เรามีน้อยอ่ะเรามักจะระวังน้อย เราอาจจะคิดว่าเราไม่ใช่คนแบบนี้เลยเราไม่เคยแบบนี้เรามั่นใจกับพระเจ้าเราไม่มีทางทำผิดกับพระเจ้าเรื่องนี้แน่นอน พี่น้องครับอันนั้นแหละครับจะเป็นจุดที่มารซาตานจะใช้ทดลองทดสอบท่านเมื่อวันที่พระเจ้าอนุญาตให้บททดสอบมันเกิดขึ้นได้ พี่น้องกษัตริย์ดาวิดกำลังจะเข้าสู่ final term ก็คือจะวาระสุดท้ายของชีวิตท่านแล้วท่านกำลังจะสอบ final แล้วเป็นข้อสอบ final ที่พระเจ้าอนุญาตให้มารซาตาน test และนั่นทำให้ดาวิดพลาดเนื่องจากว่าหนึ่งด้วยบทบาทหน้าที่ใช่ไหมครับนะด้วยการที่ต้องรับผิดชอบนะแล้วก็ในสภาวะแวดล้อมที่ต้องเตรียมตัวและน่าจะอยู่ในเวลาที่ท่านจะต้องเตรียมถ่ายโอนอำนาจนะครับสู่การสืบราชบัลลังก์ต่อไป อะไรแบบนี้ทำให้มีหลายอย่างเข้ามาสู่ชีวิตคนเราแบบนั้นเหมือนกันบางครั้งอ่ะบททดสอบก็จะเข้ามานะครับในเวลาที่เราต้องวุ่นวาย รับผิดชอบสิ่งต่างๆเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำเป็นสิ่งที่เราถูกต้องที่จะต้องจัดการที่จะต้องคิดที่จะต้องประพฤติความรู้สึกหรือว่าความเหตุการณ์เหล่านั้นแหละครับจะนำเราไปสู่ความผิดพลาดกับพระเจ้าได้ งั้นอย่าลืมทุกๆครั้งที่เราเดินกับพระเจ้า อย่าลืมว่าท่านกับพระเจ้าเป็นยังไง เรากับพระเจ้าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันพระเจ้าของบางคนก็อาจจะเป็นเหมือนพ่อบางคนเป็นเหมือนเพื่อนบางคนเป็นเหมือนพี่ชายบางคนเป็นเหมือนคนรักเรามีมุมมองกับพระเจ้าที่แตกต่างกันมาก นั้นอย่าลืมเพราะมีใช้คำว่าความรักดั้งเดิมนั่นคือวิถีของเราแต่ละคนที่เดินกับพระเจ้ามาเป็นยังไงก็ขอให้ท่านยึดไว้ให้มั่นคงนะครับแล้วก็อย่าปล่อยปละละเลยตัวเองอย่าคิดว่าเราไม่มีบาปนี้หรอกบาปนี้เราไม่มีหรอกเราไม่เป็นคนแบบนี้แน่นอนเราไม่เป็นคนแบบนั้นแน่นอนถ้ามนุษย์คนหนึ่งสามารถทำบาปอะไรได้ท่านก็สามารถทำบาปสิ่งนั้นได้เพียงแต่ว่าปริมาณในความเสี่ยงของท่านอาจจะมากหรือน้อยแตกต่างกันไปแต่มันมีอยู่แน่นอนดังนั้นอย่าละเลยหรืออย่าชะล่าใจอย่าประมาทกับความรู้สึกผิดเล็กๆน้อยๆนะครับหรือความบาปที่ท่านคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเพราะนั่นคือบาปที่อันตรายที่สุดมันคือช่องที่มารซาตานจะโจมตีท่านแน่นอนนะครับอันวันนี้เราได้เรียนรู้จากกษัตริย์ดาวิดมากมายเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กษัตริย์ดาวิดเป็นแบบอย่างก็คือว่ากษัตริย์ดาวิดกลับใจนะครับทุกๆครั้งนะที่กษัตริย์ดาวิดทำผิดทำพลาดกับพระเจ้าสิ่งที่ดาวิดก็ยังคงเป็นอยู่เสมอคือการที่ถ่อมใจและกลับใจใหม่ ทันทีนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้ก็จะนำไปสู่เหตุการณ์ต่อไปที่พระเจ้าบอกว่าโอเคเมื่อ เราทำผิดหรือว่าเราพลาดแน่นอนเรามีราคาที่ต้องจ่าย พี่น้องพระเจ้ารักเราก็จริงนะครับแต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรมด้วย ทุกครั้งเราทำผิดทำบาปหรือว่าทำพลาดแน่นอนพระเจ้าให้โอกาสเราแต่มันมีราคาที่ต้องจ่ายกับความบาปที่เราทำนะครับนั้นกษัตริย์ดาวิดก็พระเจ้าก็ให้ช้อยเลือก ว่าจะเอาอยัางไงนะมีอยู่3อย่างที่พระเจ้าให้เลือกใช่ไหมครับว่าให้กันดารอาหารหรือว่าให้ตกอยู่ในมือศัตรูนะครับหรือว่าจะให้เกิดโรคระบาด สุดท้ายดาวิดเลือกที่จะขออันที่3ก็คือให้เกิดโรคระบาดเกิดขึ้นนะเพราะว่าท่านไม่อยากให้ท่านไปอยู่ในมือของศัตรูเพื่อต้องให้พระเจ้าต้องเสียเกียรตินี่คือมุมมองของดาวิดที่มีตลอดมาคือมองพระเจ้าก่อนแต่ว่าการนับไพร่พลครั้งนี้เป็นการที่ท่านมองในมุมผ่านมุมของตัวเองก่อนพระเจ้า นั่นเป็นสาเหตุทำให้พระเจ้านับว่านี่คือความหยิ่งแล้วก็ความที่ไม่ได้พึ่งพาไม่ได้มีความคิดที่จะพึ่งพาพระเจ้าเหมือนก่อนๆนะครับนั่นเป็นสิ่งที่สะท้อนภาพให้คริสเตียนทุกคนต้องระมัดระวังตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเรานะครับจะนำเราไปสู่ความหลงหายหรืออาจจะพาเราไปสู่จุดที่ทำให้เราไกลห่างจากพระเจ้าได้อันนี้เป็นบทเรียนที่สอนเราได้อย่างดีมากๆวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับบทเรียนได้รับคติเตือนใจนะครับจากพระคำพระเจ้าตอนนี้ไปด้วยกันแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพระพรนะครับแล้วพบกันใหม่ใน Living Life ตอนหน้านะครับเชื่อว่านะครับพระคำพระเจ้าเช้านี้เป็นที่หนุนน้ำใจพี่น้องทุกคนนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Living Life ด้วยนะครับพระเจ้าอวยพรครับ